ฮัลโหลพี่นัทเฟอร์กี้ค่ะ
จ้าว่าไงจ้าหนู
พอดีทีวีที่บ้านน้องเอิญมันเสียค่ะ
ได้เลยหนูเดี๋ยวหนูมาเอากับพี่
แล้วก็ตู้เย็นที่บ้านน้องเอิญก็เสียด้วยค่ะพี่นัทเฟอร์กี้พอช่วยได้ไหมคะ
ได้เลยครับ เดี๋ยวหนูมาเอากับพี่ที่โชว์รูม ฟอร์ด อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระรามห้านะครับ นะครับ ลูกค้านะครับที่ซื้อรถกับ ฟอร์ด อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระรามห้านะครับ วันนี้เดือนนี้เรามีกิจกรรมดีๆ มีโปรโมชั่นดีๆนะครับ ซื้อรถ เอเวอเรสต์ หรือว่า Ranger ทุกรุ่นนะครับ แถมฟรีเลยครับ ทีวีครับ สีหน้าจอ สี่สิบสาม นิ้วนะฮะ ให้กับลูกค้าเอาไปแต่งบ้านต่อได้เลยนะครับ เท่านั้นยังไม่พอมีตู้เย็นแถมให้ด้วยครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้ทั้งสองอย่างได้เลยเช่นกันนะครับ นะครับ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับ ของแถมดีๆแบบนี้ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับ ติดต่อนัดเฟอร์กี้เข้ามานะครับ เบอร์โทรครับ ศูนย์ เก้า สอง ครับ แปด ห้า แปด สาม สี่ ห้า ศูนย์ นะครับ ลูกค้าท่านไหนที่อยู่ใกล้ๆบริเวณโชว์รูมนะครับ สามารถ walk in เข้ามาพบกันที่โชว์รูม Ford อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระรามห้าได้เลยนะครับ Ford อาร์ เอ็ม เอ รอต้อนรับลูกค้าทุกท่านอยู่นะครับ สวัสดีครับ